Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ V ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเทอร์โบเบาะแดงคุณพี่ แต่ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพี่ๆนะ นี่รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะคุณพี่ เดี๋ยวน้องจูเลียพาพี่ๆไปชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจูเลียนะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า ค่ะคุณพี่ วิธีสังเกตง่ายๆก็คือนี่ตึกนี้กับโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์ตรงนั้นเลยคุณพี่ หากสังเกตเห็นโรงพยาบาลคุณพี่ขามองหาเต็นท์สีแดงๆได้เลยนะคะ บริษัทของเราจะตั้งอยู่ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีนะคะ วันนี้นะคะน้องจูเลียมีรถมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันอีกแล้วนะคุณพี่ ซึ่งเป็นคันนี้เลยค่ะกับ Nissan Almera คุณพี่เป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ V นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะคุณพี่คะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเลยนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ดีไซน์ด้านนอกโฉบเฉี่ยวมากค่ะคุณพี่ นี่ให้ดูในส่วนของเหลี่ยมสันตัวรถนะคะคุณพี่บอกเลยว่าคมกริบเลยนะคะ ไฟด้านหน้าได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะคะมามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อย กระจังหน้าตัดกับโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้คุณพี่ขาให้ดูเลยดีไซน์นะคะว่า <coughs> ในส่วนของเหลี่ยมสันทุกอย่างเขาคมมาก คันนี้รถเข้าใหม่ด้วย นี่คุณพี่ล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กขอบสิบเอ่อขอบสิบห้านิ้วค่ะคุณพี่คะสำหรับคันนี้นะคะ นี่กระจกหูพับข้างได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะคุณพี่มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยทีเดียวเนี่ยค่ะสำหรับคันนี้ให้ดูภายในกันบ้าง ดีไซน์ภายในสวยงามมากๆเลยค่ะพี่ขาให้ดูเลยนะคะ นี่คุณพี่เบาะหนังสีแดงค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยู่คุณพี่ขาก็รีบมาจับมาจองได้นะคะ เปิดเอ่อกระฝากระโปรงหลังผ่านรีโมทแบบนี้ได้อีกด้วยคุณพี่ นี่ ในส่วนของคันนี้นะคะคุณพี่ค่ะในส่วนของห้องบรรจุสัมภาระก็บอกเลยว่าเขาให้มาแบบจัดเต็มเลย พื้นที่เขาให้มาแบบกว้างขวางค่ะสำหรับคันนี้นะ นี่เห็นไหม <coughs> เบาะเนี่ยไอ้ขออภัยค่ะ มีแผ่นแผ่นรองมาให้นะคะถาดท้ายนะคะมาเรียบร้อย แล้วก็มีในส่วนของอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้อีกด้วย คุณพี่ให้ดูรอยเมคอัพต่างๆ คือเดิมๆเลยเห็นไหมนี่คุณพี่ ให้ดูหัวน็อตไม่ขยับไฟเดิมๆจากโรงงานสังเกตได้เลยนะคุณพี่นะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใช้งานน้อยมากๆ มีในส่วนของสเกิร์ตมาให้แบบนี้อีกด้วยโอ้โห มีกล้องหลังนะคะ กล้องถอยมาให้เรียบร้อยคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะพี่ๆนะใครที่สนใจก็สามารถทักมาหาได้ เปิดมาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะพี่ๆคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าพื้นที่ด้านหลังกว้างขวางมากๆ เบาะหนังสีแดงนะคะ แล้วก็มีพรมมาให้อีกด้วยนะคะ อันนี้เราลองมาให้คุณพี่นี่เขามีพรมแบบนี้มาให้ เห็นไหมถ้าสมมติว่าเราเอานี้ออกอะ ให้ดู feel แบบนี้สวยงามค่ะพี่ขาด้านหลังนะคะมีในส่วนของที่ชาร์จแบตมาให้เรียบร้อยกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้ถึงสองจุดเลยด้วยกัน เบาะหนังตึงๆคุณพี่สำหรับคันนี้นะคะ นี่ให้ดูทุกอย่างสวยกริบเลย <coughs> กระจกได้เป็นเดิมๆจากโรงงาน ให้ดูนะคะพี่ๆค่ะสำหรับในส่วนของด้านหน้ากันบ้าง ด้านหน้านะคะ คุณพี่นี่เห็นไหมว่าพื้นที่เขาให้มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ กระจกได้เป็นออโต้บานแรกและอีกสามบานได้เป็นแบบไฟฟ้าคุณพี่คะพื้นที่ด้านในนะคะ บอกเลยว่าให้มาแบบจัดเต็ม เดี๋ยวน้องจะสตาร์ทเครื่องให้ดู คุณพี่ <coughs> นี่นี่เลยคุณพี่สตาร์ทออกมาแล้วนะคะ คุณพี่ขาบอกเลยนะว่านี่เห็นไหมว่าดีไซน์เขาสวยมาก นี่อะแบตเตอรี่กุญแจต่ำเขาก็แจ้งเตือนมาให้แบบนี้ คันนี้เลขไมล์นะคะ แค่ หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเลยคุณพี่ขา การขับขี่นี่คือทุกอย่างคือดีดีทุกอย่างเลยคุณพี่อะน้ำมันไม่มีเขาก็เตือนเตือนให้ทุกอย่างคุณพี่คะสำหรับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาให้เรียบร้อยนะคะ จอ touch screen จอ touch screen แต่ว่าเรามาอยู่ที่พวงมาลัยกันก่อน สามารถสั่งการได้เสียงด้วยเสียงได้ แล้วก็รับสายวางสายได้ทุกอย่างทำได้หมดเลยผ่านพวงมาลัยนะคะ ในส่วนของหน้าจอคุณพี่ขาคันนี้ได้เป็นจอ touch screen นะคะ จอ touch screen คุณพี่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ได้ด้วยคุณพี่คะในส่วนของคันนี้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะที่น้องได้แจ้งไป บอกเลยนะว่าคันนี้คุณพี่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆ อาจจะดูแปลกไปเนื่องจากว่าเราเปิดประตูอ่ะเราปิดประตูเราจะเป็นประมาณนี้ค่ะคุณพี่ค่ะขออนุญาตเปิดประตูเหมือนเดิมนะคะอ่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังกังวลอ่ะในการขับขี่นะคะขับเพิ่งขับรถเป็นคุณพี่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ นี่เขาก็จะทุกอย่างเขาก็จะมีมาให้แบบนี้เลย บอกเลยว่าออปชันเขาดีงามมากๆนะคะออปชันเขาล้นหลามสำหรับคันนี้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะคุณพี่แอร์ได้เป็นแบบออโต้คุณพี่สามารถปรับอุณหภูมิได้ตามที่ต้องการได้อีกด้วยคุณพี่ขาเกียร์เป็นแบบนี้นะคะ มีในส่วนของที่วางแก้วมาให้เราอีกด้วยสำหรับคันนี้กุญแจเป็นแบบรีโมทนะปุ่ม Engine Start มาให้เรียบร้อย ที่วางแขนก็มีค่ะคุณพี่สำหรับคันนี้ น้องบอกเลยนะว่ามีสายชาร์จมาให้เสียบถึงสองจุดเลยด้วยกัน แล้วก็มีในส่วนของเอ่อตัว ที่ไม่ต้องหาหัวจั่วคุณพี่สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะคะ คุณพี่ขาบอกเลยนะคะว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะเขาก็ให้มาแบบสวยงามเลยคุณพี่คอนโซลด้านหน้าเขานะคะได้เป็นสีแดงตัดกับสีดำแบบนี้เลยค่ะ คุณพี่คะให้ดูในส่วนของด้านบนกันบ้าง บอกเลยว่ารอยเพดานนะ มีรอยเจิมแค่นิดเดียวคุณพี่ไม่ต้องเป็นกังวลไปเราสามารถทำการคลีนให้พี่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะสำหรับรอยเจิมแค่นี้คุณพี่นะ สวยงามค่ะคุณพี่ให้ดูนี้เลย พื้นที่ก็กว้างจริงๆสำหรับอเมร่านะคุณพี่นะ อ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อค่ะพี่ขาในส่วนของหัวน็อตนิดนึงเนาะหัวน็อตคุณพี่ขาหัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นค่ะ หัวน็อตคมๆเดิมๆเลยคุณพี่ขาอ่าเดี๋ยวน้องพาไปดูห้องเครื่องนะ ในขณะที่เครื่องของเราเนี่ยกำลังสตาร์ทอยู่นะคุณพี่ว่าจะเป็นยังไงคุณพี่คะสตาร์ทเครื่องอยู่น้องให้ดูกันแบบ สดๆแบบนี้เลย คุณพี่สำหรับคันนี้นะคะ นี่ให้ดูเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะทำงานปกติดีทุกอย่างตอนนี้นะคะ น้องจูเลียสตาร์ทเครื่องอยู่แล้วก็สตาร์ทไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะให้ดูในส่วนของหัวน็อตนะคุณพี่ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นหัวน็อตคมๆเดิมๆเลยนะคะด้านในให้ดูด้านในกันบ้างบอกเลยสำหรับคันนี้นะใครที่กำลังมองหารถอยู่ในราคาที่สุดคุ้มนะ แต่ออปชั่นเยอะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์มากๆเลยคุณพี่ขา แผ่นกันความร้อนเรามีมาให้เรียบร้อยนะคะนี่ฟิลเลอร์เดิมๆเลยคุณพี่คะสำหรับคันนี้ ให้ดูในส่วนของหัวน็อตด้านนี้กันบ้างคุณพี่คะหัวน็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ด้านในแล้วก็ด้านนอกสังเกตได้ง่าย ๆนะคะ คุณพี่อ่าการทำงานของห้องเครื่องปกติดีทุกอย่างเลย ไม่มีของเหลวหรือน้ำมันไหลออกมาเลยนะสำหรับ Nissan Almera คันนี้คุณพี่คะใครที่อยากได้รถนะ รถคันแรกในงบราคาที่คุ้มค่า ในงบราคาที่ประหยัดนะคะ บอกเลยว่าคันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันที่อยากแนะนำให้พี่ๆได้ จับได้จองกัน หรือสำหรับใครนะคะที่อยากได้รถนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอยากได้คันไหนยังไม่รู้ว่าอยากเลือกคันไหนคุณพี่ คันนี้ผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นกับราคาขายนะคุณพี่นะ คันนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะพี่นะสำหรับคันนี้สำหรับคันนี้นะคุณพี่คะใครสนใจนะคะก็สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรด้านล่าง หรือแอดบ้านน้องจูเลียมาได้เลยนะคะน้องจูเลียจะทิ้งไว้ในรายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องจูเลียด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คุณพี่คะสวัสดีค่ะ